่่คยเป็นงั้นคำอธิษฐานของพี่ก็เป็นจริงง่ายเกินไปแล้วือฉันตอบตกลงพี่ค่ะเธอจะบอกว่าเธอตกลงคบกับพี่แล้วเหรอ ราะฉันคิดว่าวันเกิดครั้งต่อๆไปของพี่จะมีฉันอยู่เคียงข้างกับพี่ด้วยได้ไหมคะต้องได้อยู่แล้วงั้นฉันช่วยหันนะคะ เจ้าของวันเกิดกินก่อนทำอะไรคะ พี่ไม่ค่อยเป็นมันจะถูกเธอบอกว่าเป็นตะแก พอต้องมาพูดเรื่องนี้เองไงมันน่าขายหน้าอยู่นะนี่เป็นครั้งแรกเลยที่พี่มีความรักและเป็นครั้งแรกที่พี่ชอบใครมากแบบเนี้ดังนั้นอย่าคิดจะทิ้งพี่เด็ดขาด อ๋อทินสิมีเรื่องหนึง่ง mm hmm. พี่คิดว่าควรบอกเธอก่อน mm hmm. เกี่ยวกับเรื่องในครอบครัวพี่ mm hmm. เหมือนก่อนหน้าน,นี้พี่จะไม่เคยพูดกับเธอเลย mm hmm. คืออย่างนี้นะ mm hmm. แม่พี่นะ่เสียไปแล้ว mm hmm. ส่วนคุณพ่อ mm hmm. ก็เป็นเจ้าชายนิทรา ก่อนหน้านี้เขาดื่มเหล้าแล้วขับชนคนตายแต่พี่ก็จ่ายค่าช่วชยไปหมดแล้วตอนนี้พี่ไม่มีบ้านมีรถเงินเก็บก็มีแค่นิดหน่อยอยู่ๆก็พูดแบบนี้อาจจะกระทันหันไปเธออย่ารู้สึกอึดอัดน,นะฉันไม่ได้รู้สึกอึดอัดฉันกลัวพอพี่พูดเรื่องพวกนี้แล้วจะทุกข์ใจ ทำไมพี่ต้องทุกข์ใจด้วยละ่ะกลัวเธอจะรังเกียจฉันไม่รังเกียจค่ะ